สิกขาบทที่สอง พระพุทธเจ้าประทับณโฆสิตาราม พระชนะประพฤติอนาจารพอถูกไต่สวนกับพูดกลบเกลื่อนในท่ามกลางสงฆ์ว่า ใครต้องอะไร ต้องเรื่องอะไรต้องอย่างไร ว่าอย่างไร ภิกษุทั้งหลายตำหนิจนทราบถึงพระพุทธองค์ รับสั่งให้เรียกมารับสั่งถามทราบความแล้วทรงประกาศให้สงฆ์สวดกรรมวาจาลงอัญญวาทกรรมด้วยยติทุติยกรรมวาจาแก่พระชนะ จากนั้น ทรงตำหนิพระชนะอีกมากแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทที่สองว่า เป็นปาจิตตี ในเพราะความเป็นผู้กล่าวคำอื่น ต่อมาพระชนะถูกไต่สวนอีกท่านไม่ยอมตอบคำถามนั่งเฉยเสีย ทรงทราบจึงทรงประจึงประกาศให้สงฆ์สวดวิเหสกรรมวาจาด้วยยติทุติยกรรมวาจาต่อท่าน จากนั้นทรงอนุบัญญัติเพิ่มเติมว่า เป็นปาจิตตี ในเพราะความเป็นผู้กล่าวคำอื่น ในเพราะความเป็นผู้ให้สงฆ์ลำบาก บทภาชนี เมื่อสงฆ์ยังไม่ยกอัญญวาทกรรม กลบเกลื่อนต้องทุกกฎ เมื่อสงฆ์ยังไม่ยกวิเหสกรรมนิ่งเสียต้องทุกกฎ ถ้าท่านยกกรรมทั้งสองขึ้นแล้วยังกลบเกลื่อนนิ่งอีกต้องปาจิตตี กรรมเป็นธรรมภิกษุทราบสงสัยคิดว่าไม่เป็นธรรมเป็นปาจิตตีทั้งสองกรณีถ้ากรรมไม่เป็นธรรมคิดว่าเป็นธรรมสงสัยคิดว่าไม่เป็นธรรมกลบเกลื่อนนิ่งเสียต้องทุกกฎ อนาปฏิวารหนึ่งภิกษุไม่เข้าใจจึงถาม สองภิกษุอาพาธให้การไม่ได้ สามไม่ให้การด้วยคิดว่า ความบาดหมางความทะเลาะความแก่งแย่งความวิวาทจักมีแก่สงฆ์ สี่ไม่ให้การด้วยคิดว่า จักเป็นสังฆเภทสังฆราชี ห้าไม่ให้การด้วยคิดว่า สงฆ์จักทำกรรมโดยไม่ชอบธรรมโดยเป็นวรรคหรือจักไม่ทำกรรมแก่ภิกษุผู้ควรทำกรรม หกภิกษุวิกลจริตเจ็ดภิกษุอาทิกรรมิกะ อายังวินยกถามยาเรสิตาอายสมันเตหิสัลลักเคตับบา